อืม ทีนี้ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงพอดีได้พูดถึงประวัติตั้งแต่ส่วนตัวของพ่อเองนะครับทีนี้ถ้าในมุมมองของพ่อเนี่ยคิดว่าที่เราบอกว่าควายมีความสำคัญกับวัฒนธรรมไทยเราเนี่ย พ่อคิดว่าพอจะสรุปได้ไหมครับว่าความสำคัญที่ว่าเนี่ยมองเห็นความสำคัญของมันยังไงอย่างผมข้อนี้
มันเป็นอดีตไปมันเป็นอดีต
อืม
อ๋อ
ถามว่า
อืม
ในคนรุ่นผมนะ เจน ไม่ต้องพูดถึงเจนซีนะไม่มีค่าอะไรเลย
อืม
วันนี้ก็คือมันเป็นแค่เนื้ออย่างเดียวแล้วก็เราก็ไม่ได้แทบไม่ได้บริโภคเอง
อืม อืม
ก็กลายเป็นผู้บริโภครายหลักก็เป็นเวียดนามเป็นจีนไป
อืม
อืม
ก็คือ ถามว่าความผูกพันมันมีความผูกพันโดย ก็คนรุ่นผมเล่าให้ฟังเท่านั้นแหละมันถึงจะผูกพันได้ขนาดนั้น
อืม
เพราะว่า มันไม่มีว่าเปิดคอกปล่อยคอกไป จูงตะพายไป
อืม
เทียมแอก เทียมไถเทียมคลาดมันไม่เขาไม่ได้มีความผูกพันตรงนั้น
อา
ถ้างั้นจะพอครับ
มันก็คือแค่สัตว์ ในความเป็นสัตว์พาหนะมันก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสัตว์พาหนะแล้ว
อาใช่
ครับ
มัน ทั้งวัวทั้งควาย พูดรวมไปเลยก็ได้มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสัตว์พาหนะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นการใช้แรงงานอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
วันนี้เพียวๆเลยคือเนื้ออย่างเดียวมันก็คือแต่มันมาเร็วเกินไป
อืม
ในวงการควายงาม ที่คนไปตามกระแสซื้อควายตัวละแสน
ค่ะ
200,000ไปถึงเป็นล้าน2 ล้าน5 ล้าน10 ล้านแล้วก็มาถึงวันหนึ่งมันบอก เกิน 25,000 ผมก็ไม่ซื้อ
อืม
มันมาเร็วเกินไปมันเร็วมากเร็วเพราะกระแสโลกมันเร็ว
อืม
กระแสโลกเร็วมากการเปลี่ยนแปลงของโลกเร็วมาก แค่สงคราม รัสเซียยูเครนนี่มันก็เปลี่ยนพลิก
อืม
ฝ่ามือแค่สัปดาห์เดียวโลกก็เปลี่ยนแล้ว
ครับ
มันเช่นเดียวกันวัวควายเนี่ยมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์ใหญ่ที่ มันร้องไห้เป็นนะ
อืม
มันร้องไห้เป็น มันร้องไห้เป็นมันแสดงความผูกพันได้เป็นแล้วเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวจริงๆเวลาเขายืนอยู่ในทุ่งเนี่ยเวลาเขาอยู่ในทุ่งเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัว
อืม
เขาอยู่กันพี่กับน้องเขาเหลือเนี่ยของผมเนี่ย แม่เขากลับไป8 ริ้วแล้ว มีลูกมีพี่กับน้องเขาอยู่เนี่ยมีลูกเขาทิ้งไว้ที่นี่3 ตัวเขาก็จะลงนะเขาก็จะอยู่ด้วยกัน
อืม
เขาก็จะอยู่ด้วยกัน3
อืม
ตัวเพราะแม่ไปแล้วเวลาไปคุย
อืม
เขา มีการรับรู้
อืม
เขามีวัฒนธรรมของเขา
แน่นอน ผมเชื่อมั่นมากผมเลี้ยงมาทั้งวัวทั้งควาย
ควายเขามีความผูกพันในส่วนของเขาแล้วแล้วควายกับคนล่ะคะคุณพ่อ
โอ้แน่นอน
อืม
แน่นอนแน่นอน
ค่ะ
ทุกตัวเกือบจะมี story ไปหมดแหละ
ใช่ใช่
ถ้าจะพูดเรื่องนี้
อืม
เขาเลี้ยงจริงเขาก็จะรู้ถ้าอยู่
อืม
อืม
กันสักพักหนึ่งอ่ะก็จะรู้ว่านิสัยใจคอเป็นยังไง
ค่ะ ของแต่ละตัวเป็นยังไง
นี่อย่างเจ้าสัวเนี่ย story ชัดเจนจะมานี่คือยืมมาคุมฝูง ไม่ได้ว่าซื้อขายขาดกันเขาให้ยืมมาชั่วคราวประมาณ3
อืม อืม
ค่ะ
เดือนเพราะว่าตอนนั้นเราผสมเทียมแล้วมันติดน้อยฮะอัตราติดมันน้อยแล้วก็เลยอยากจะใช้พ่อพันธุ์เอามาผสมจริงเลยมันจะได้แม่นยำกว่า
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าพอมาแล้วพอจะส่งกลับนี่เขาไม่ยอมกลับอยู่นู่นเขาอยู่คนเดียวไง
ครับ
ท่านี้อยู่นี่มีสาวๆมันเยอะ
เขาเหงา อ๋อ <chuckles>
เขาจะจูงเนี่ยไม่ยอมไปนะ
<chuckles>
ค่ะ
อืม
ไม่ยอมไปพอไปถึงที่นู่นก็เหงา
ค่ะ
เหงาไม่ยอมอะไรเลยเจ้าของเขาได้โทรมาบอกว่าเนี่ยดูสภาพมันเนี่ยมัน
อืม
<laughs> ไม่อะไรเลย
จิตใจ
<chuckles> อืม
จิตใจไม่นั่นเลย
โอ้ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะทีนี้ปรากฏว่าเขาก็เลยเปิด option บอกเอางี้เลยก่อนพี่ถ้างั้นผมขายเอาไหมบอกเอาสิเอาผมก็เลยส่งไปกำแพงแสนเลยไปรีดน้ำเชื้อก่อนแล้วค่อยมานี่
อ๋อรีดน้ำเชื้อเก็บไว้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับจะเก็บไว้เอาไว้ตอนแล้วเอาไว้ขายก็มีว่ามีเกษตรกรอยากจะผสมพันธุ์
ค่ะ
ก็แบ่งปันกันไปก็ ซื้อขายกันไปแต่ว่าอย่างเงี้ยลักษณะเงี้ยเป็นยกเป็นตัวอย่างเนี่ยมันก็มีความ
ค่ะ
เขาเรียกว่า emotional bond เนาะ
อืม
อา
มีความ
emotional bond
เรื่องมันลิงก์ตามอารมณ์อ่ะ
อืม
อา
อืม
มันน่าจะมีความสุขเงี้ย
เออๆ
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมหลายๆอย่าง
โอ้น่าทำวิจัยเรื่องนี้นะเออ
<chuckles> พี่ด้านพฤติกรรมอยู่แล้ว
<chuckles> เออ
พฤติกรรมครับ
<chuckles> อาจารย์ท่านจะ
อาจารย์นึกถึงในเมืองกับที่อยู่สภาพไปเนี่ยอันนี้เขามีความสุขขนาดไหนอะ
อืม
อืม
อันนี้ยังไม่นับตัวอื่นนะแต่ละตัวก็จะมี
คืออืม
story ของแต่ละตัวไปอีก
ค่ะค่ะ
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
มันไม่ยอมขึ้นรถ
อืม
มันไม่ยอมขึ้นรถรถมารอรับแล้วเพราะว่ามันตัวใหญ่มันต้องไปขึ้นที่โน่นขึ้นตีนหมู่บ้าน
อืม
ค่ะ
ก็ คุณลุงคนเลี้ยงเขาเจรจาเขาบอกว่าไปสัวข้าวไปสัวข้าวเดี๋ยวค่อย
อืม
ไปช่วย
กลับมา
อ๋อต้องพูดกันดี
อ๋อ ก็คุยกับเขาบอก
แล้วก็ขึ้นเลย
ๆคุย
เขา
เขาขึ้นเลยปกติดึงยังไงก็ไม่ขึ้น
เขาก็รับรู้
อืม
อ๋อ
ตาคนเลี้ยงเนี่ยคุย
อืม อ๋อต้องเป็น
บอก ไปสัวข้าวลูกละไป
อืม
เดี๋ยวจะกลับมา
อ๋อแล้วเขาก็ได้กลับมา
เราเคยออกงานนะ
เขาก็ได้กลับ
อืม โทษนะครับผู้จัดการเมื่อกี้ได้ถามคุณพ่ออาชีพเดิมแล้วผู้จัดการ
อืม
บอกเลย
ทำอาชีพอะไร
อ๋อผมเป็นพนักงานบริษัท
บอกเลยโซ่
อ๋อทำพนักงานบริษัทเอกชนใช่ไหมครับครับ
เป็นพนักงานบริษัทใช่ครับครับงานบริษัท
คุ้ม
เพราะว่า
ถ้ายืนทุ่มหนึ่ง
ก็ อันนั้นก็เป็นอาชีพหลักเหมือนกันไม่ว่าจะรุ่นคุณ
เออ
น้องยืนตกใจ
พ่อหรือ คุณลูกที่เป็นผู้จัดการ
ครับ
อา
ในฐานะผู้จัดการ
ใช่
ครับ
เมื่อกี้พี่ต้องบอกว่าซิดผมเมื่อกี้เนี่ย
ก็มีอาชีพหลักอยู่แล้วเราก็ อ่า
พูดง่ายว่าคนหนึ่งลูกจ้างรัฐคนหนึ่งลูกจ้างเอกชนแต่ว่านี่เป็น
อันนี้เป็นบอกไทยอยู่ซัดผมเมื่อกี้
<laughs>
ธุรกิจครอบครัว
อ๋อครับ
ฮะ
ฝ่าย
เล่า background ก่อนทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย
ครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่มาจากพื้นฐานของคนที่เคยมีฐานะ
ครับ
ในชนบทมาทั้งคู่
ครับ
ฝั่งแม่นี่ก็คือปู่กับย่าของเขาก็ เป็นคนมีควายเยอะเต็มบ้านที่อำเภอเกษตรวิสัยอะไร
อืม
เออ
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
สมัยก่อน
ครับ
เป็นนายฮ้อยเป็นนายฮ้อย
คนที่มีควายเยอะๆเนี่ย
เป็นนายฮ้อยเป็น
ทวด
ก็คือ
นายฮ้อย
เป็นนายฮ้อย
เป็นคนที่แบบ
ทวดเป็นนาย
ครับ
เออ
ฮ้อยเป็นเจ้าของที่ดิน
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
หลายร้อยไร่ใน
ครับ
ใช่
ทุ่งกุลาอะไรกันประมาณนั้นน่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
ก็จะมีความมี story ผูกพันอยู่อย่างนั้นแต่ว่า
อืม
แม่แกไม่ชอบหรอกเพราะแม่แกไม่กินเนื้อ
อ๋อ
ผมเล่าให้ฟังแต่งงานใหม่ๆผมผ่านสีธาตุเนี่ย
ครับ
รถออกจากตลาดนัดแล้วมันอัดเยอะเกินไปตัวท้ายสุดเนี่ยมันจะมีตาข่ายใหญ่ๆ
ครับครับ
แล้วมันหลุดขานี่มันหลุดไป
อืมอืมอืม
แกร้องไห้ตั้งแต่ไอ้สีธาตุไปจนถึงอุดร
อืมครับ
แกสงสารมัน
ครับ
ลักษณะจะเป็นอย่างนั้น
คนที่จิตใจอ่อนโยนหรือใจอ่อนเนาะก็จะหวั่นไหวกับลักษณะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ สงสารมันก็มาถึงตอนนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
มาถึงวันนี้ก็เหมือนกัน ความอ่อนไหวเนี่ยมัน คนเลี้ยงควาย อ่อนไหวไม่ได้นะ
อืม
อ่อนไหวก็คือดาวหมดตอนนี้ก็คือ
หมายถึง
เพราะ คอกนี้ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้คอกนี้คือตัวผู้ ตัวผู้พอปีครึ่งแล้วเนี่ยมันอยู่รวมฝูงไม่ได้
ครับ
เพราะว่าผม
อืม
เกิดความผิดพลาดมันก็คือไปผสมแม่พันธุ์ ไปผสมตัวสัตว์มัน
อืม
อืม
ต้องแยกมาไว้นี่
อืม
พอแยกมาไว้นี่ก็รอเกษตรกรมาแบ่งไป
ครับ
ซึ่งเดิมแล้วก็ขายตัวละแสนตัวละแล้วก็ขายไปทุกวันนี้แม้แต่ตัวละ
ครับ
30,000 กูก็ไปว่าอย่าเอาไปฆ่า
อืม
เพราะผมมีเยอะผมมี10 กว่าตัวเนี่ย ปรากฏว่ามันก็เป็นภาระ เพราะว่า
อืม
เนี่ยเป็นภาระมีคนจะมายกไปเนี่ยทั้งยกเว้นไอ้สัวนะ เขาให้200,000แต่ว่ารู้ว่าปลายทางมันอยู่ที่เวียดนาม
ปฏิเสธ
แม่ไม่กินข้าวอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
อืม
เล่าให้ลูกๆหลานฟังว่าการเลี้ยงในระบบฟาร์มโดยแท้เนี่ยมันมี cost มหาศาล การเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันเป็นงานที่เราไม่สามารถทำได้เองสัตว์ใหญ่เนี่ยมันเป็น labor base มันก็ต้องมีคนงานอยู่ตลอดเวลาคนงานเนี่ยหายากมากเพราะว่าคนไทยไม่ทำงาน
อืม
อืม
คนไทย
<chuckles>
คนไทยไม่ทำ
ไม่ทำงานจริงๆคนไทยไม่ทำงาน
อืม
คนหนุ่มในหมู่บ้านสองหมู่บ้านเนี้ย มันอยู่กับพ่อเนี่ยผมให้เดือนละ12,000ไม่ทำ
เรียนจบวุฒิอะไรก็ได้
ป.6 ละล่ะ
อืม
12,000ก็
สุดยอด
ไม่ทำ
ยังบ่เอาเลย
ยังไม่เอา
บ่ ก็ไม่เอาก็
เอาแต่สิเล่นสิม่วนอย่างเดียวติ
กินเหล้าอย่างเดียวแล้วก็ของเรานี่มันงานต่อเนื่องตลอดเวลามันจะไม่มีวันหยุด
อืม
มันเป็น labor base อย่าทำ
วันวันหยุด
ถ้าคิดว่ามันเกินกำลังของตัวเองแล้วอย่าทำ ถ้าอย่างผมเนี่ยผมจะ downsizing จนเหลือผมจะคุยกับแม่บ้านจนถึงว่าเหลือกี่ตัวเราถึงเลี้ยงได้ด้วยตนเองได้เนี่ยเพราะผมมีแปลงเพราะในนี้ของผมมี24 ไร่ 24 ไร่แล้วก็มีข้างหน้าที่อาจารย์วิ่งมาเมื่อกี้มีแปลงหญ้าอยู่ตรงนั้นเป็นหญ้าแพงโกล่า5 ไร่
ครับ
แล้วก็แปลงหญ้าอีกแปลงหนึ่งก็จะอยู่เลยออกไปหน่อยข้ามทางรถไฟไปทางพอมีทางรถไฟนะเลยถนนดำไปทางถ้าเราวิ่งมาจากเมืองเนี่ย
ครับ
ฝั่งถนนฝั่งมัน
ฝั่ งขวามือเนี่ยเลยถนนดำไปกิโลนึงมันจะมีทางรถไฟผมจะมีแปลงหญ้าอยู่นั่นเนี่ยรถเดี๋ยวเขาไปวิ่งไปตัด
อืม อืม
มันเป็นงานที่ต้องใช้แรงงาน อย่าทำ เมืองไทยวันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะคนรุ่นใหม่ก็ไม่มีใครทำ
ไม่เหมาะ
แรงงานก็หายากไม่มีใครอยากจะเป็นแรงงาน
แสดงว่าตอนนี้
อาใช่
ผมเข้าใจถูกไหมว่ากันเรากำลังลดจำนวนควายลง
ใช่
หรือกำลังจะหาความ
ใช่ใช่ใช่
balance
ใช่ ลดตลอดครับ
แต่ยังคงไว้อยู่ใช่ไหมครับ
คงก็
สายพันธุ์พันธุกรรมที่มันดี
คงไม่ คงเฉพาะลูกเลิฟที่ไปไหนไม่ได้
คือ
ที่
อืม
จริงๆอ่ะการลดมันดีอย่างหนึ่ง อาหารเนี่ยที่ปกติหาเท่าเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นควายงามจริงๆไง
ใช่
เพราะว่ายิ่งมีเยอะเนี่ยมันก็จะเฉลี่ยออกไป
อืม
อา
มันก็จะไม่
อืม
ใช่ใช่
มันจะหาความงามไม่เจอใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ครับ
ใช่ใช่
โฟกัส
ไม่ได้โฟกัสแต่นี่มันก็จะโฟกัสสมมุติว่าเราบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
capacity หรือว่าความจุเรามันได้สู่30ทีเนี้ย30นั่นอ่ะเราก็ต้องโฟกัสกับมันแล้วมันก็จะดูดีขึ้นมีเวลาให้มันมากขึ้น
อา คุณภาพดีขึ้น
เออ
คอกได้ถึง38 39 40แต่ว่า แหล่งอาหารเราไม่ได้
อาไม่พอ
เราไม่พอ แหล่งอาหารเราไม่พอ มันจำเป็น
ตอนนี้เต็มคอกทุกคอกเลยใช่ไหมครับ
เต็มทุกคอก
ถึงเต็ม
เต็มทุกคอก
ก็คือ40
ก็50 กว่ามันลูกมันมีลูกด้วยครับ
50 อ๋อลูกด้วยลูกครับลูกติดแม่
มาอยู่ที่นี่ก็แม่ปกติก็
อืม
บ้านกรุงเทพก็ไม่มีใครอยู่
ครับ
ก็ มีพี่เจ๋งอยู่แม่ก็อยู่กับพี่เจ๋งเป็นเดือนสองเดือนขึ้นมาบ้างผมก็จะมาเฝ้าบ้านอยู่ที่นี่ก็สองสามหลังก็เหมือนกันก็บอก
ครับ ครับ
ชิบหายละ ครอบครัวก็ไม่มีละครอบครัวก็เสียหาย
ถ้างั้นเมื่อกี้ที่พูดถึงแรงงานตอนนี้คนที่เป็นคนใกล้ชิดกับควายก็จะมี
มีสองผัวเมีย ที่เขานอนอยู่นี่เป็นประจำที่เห็นคนที่เห็นเนี่ย
อ๋อ อื ม
ที่เห็นใส่เสื้อ
ครับ
นักโทษ
อืม
นักโทษ
แต่ในมิติของการทำงานเนี่ยทั้งทำงานกับความที่รู้จักกันเนี่ยเหมือน คนที่เราจ้างเนี่ยก็เหมือนเป็นสมาชิกครอบครัวด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แรงงานที่มาเราก็ทำช่วยหลายอย่างความที่เราเคยอยู่การทำงานในสถานประกอบการนอกเรือนจำเนี่ยก็เป็นโอกาสของผู้ต้องขัง
ค่ะ
เขาแทนที่เขาจะอยู่ในกำแพงเขาออกมานี่เขาได้ทำได้เท่าแรงงานขั้นต่ำ343 บาท
ครับ
แต่เขาจะมาแค่จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็มาแต่เช้าออกจากเรือนจำมา7
อืม
โมงกว่ามาถึงนี่8 โมงเป๊ะ5 โมงเย็นเลิกงานเขาก็ค่อยอาบน้ำกินข้าวเย็นเสร็จเขาถึงเข้าเรือนจำไปถึง 6 โมงเย็น
อืม
อ๋อ
เขาจะทำเราไม่มีอู้
ครับ
อ๋อ
ไม่มีอู้เขาจะทำของเขาเต็มทุกวันเนี่ยมันได้หลักๆมันจะเป็นนั้นแต่ว่ามันก็คือจ่าย
ครับ ครับ
3 คนก็วันละพันแล้ว
คือต้นทุนอืม
ครับ
ถ้าเราขายควายได้ผมฟาร์มเนี้ยเคยขายควายได้ตัวละสี่ลูกควายเนี่ย400,000 แม่ควายก็เคยขายได้แม่ละ700,000ก็เคยขายแต่ผมไม่เคยได้ถึงเป็นล้านเป็นอะไรนะมีคนให้แต่ว่าไม่ขาย
อืม ครับ
อ๋อ
อืม
ถ้าขายลูกควายเพราะผมมีเดิมผมบลีดลูกควายเนี่ยเป็นตัวเมียได้ปีง10ตัวแน่นอน10 ตัวขาย300,000
อืมค่ะ
200,000ก็ได้อะ200,000ก็ได้2 ล้านผม cover ค่าใช้จ่ายแล้ว
ครับ
แต่วันนี้ไม่มีทาง
อืม
ไม่มีทางโดยเด็ดขาดเลย ลูกควายที่เคยขายได้ตัวละ400,000ไปได้แชมป์ที่อุทัยธานีไปได้แชมป์ที่ไหน วันนี้40,000ผมว่าก็ ยากอยู่นะ
อืม
40,000 80,000อะไรเงี้ยขนาดของผมเนี่ยพ่อไหนคิดว่าท้องตีนโตอัศวินผมมีทุก
อืม
ที่ผมขายเขาได้ตัว700,000น่ะเพราะว่าเขาผสมลุงเพชรไปเขาไปคลอดเป็นตัวเมีย คนที่ซื้อไปนี่คือฟาโรฟาร์มที่อยู่ ฟาโรฟาร์มขายเฉพาะลูกให้นิลนีฟาร์มไป1,400,000
โอ
อืม้
คือคูณ2ไปเลย
อืมสอง
อืม
เลย
ตายแล้ว
ถ้ามองในเชิงการตลาดหรือเศรษฐศาสตร์เนี่ยแสดงว่าตอนณวันเนี้ยควายงามมาถึงจุด ที่ต่ำลงค่อนข้างที่จะเยอะมาก
เยอะมาก แต่ว่ามีข้อยกเว้น มีข้อยกเว้นพันธุกรรมบางพันธุกรรม
อืม
ทำไมคอกตะติกขายได้ตัวละล้านได้เหมือนเดิม มันก็เป็นเรื่องการตลาดเป็นเรื่องกระแส
อืม
เป็นเรื่องกระแส ซึ่งถามว่าจะซื้อควายใหญ่ลักษณะนั้น ไปซื้อสอนสิริไปซื้อบิ๊กไอฟาร์มไม่ดีเหรอ บิ๊กไอฟาร์มนี่เขาพัฒนามา20 ปีแล้ว ใหญ่กว่าพวกนี้ กลายเป็นว่า background ของลุงติ๊กกับกำนันโป๊ตเนี่ย inbreed ซะเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็มาฟลุกได้ตัวใหญ่ มาจากพื้นฐานการ inbreed ซึ่ง เราก็ในทางวิชาการเราคิดว่า พ่อผสมลูก มัน โอกาสที่มันจะได้ดีเนี่ยมันร้อยละเท่าไหร่
คงน้อยมากมันจะเป็น
อ่า
แต่มันฟลุกแล้วมันก็
ทางลบมาก กว่า
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่า มันประสบความสำเร็จ
อืม
อ๋อ
ผมเนี่ยผมว่าเผาตำราทิ้งเถอะ สัตวศาสตร์เนี่ย
<laughs>
เพราะการจัดการโคตรห่วยเลยการจัดการเรื่องพันธุกรรมเนี่ย
ตัดหญ้าแล้ว
พ่อผสมลูก
อืม
พี่ผสมน้องกันทั้งนั้นอ่ะเขาของเขาแต่ของเขา
อืม
ซึ่งในความคิดเนี้ยหลายๆฟาร์มก็ยังบอกว่า มันทำให้ได้เลือดร้อย ตายตายตายผมก็ กูเผาตำราทิ้งซะไอ้พวกจบ สัตว์เนี่ย
พอดีขออนุญาตที่พาดพิงถึงลุงติ๊กอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวที่ฟังแกมา แกบอกว่าพ่อควายที่คุมฝูงแกเนาะอาจารย์นำ ผมได้ยินอยู่คำหนึ่งแล้วจำมานี่แหละว่าแกบอกว่าตัวพ่อพันธุ์ ที่แกเลี้ยงอยู่เนี่ย เขาจะเลือก เขาจะเลือกตัวเมียที่เขาจะผสม
อืม
บางตัวถ้าที่ตัวเมียหรือตัวอื่นหลุดคอกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่สนเลยเขาไม่สน
ก็ไม่ขึ้นเลยไม่ อ่า
ใช่ใช่
เขาจะต้องมีเวลาที่ต้องทำความรู้จักเลย
ใช่ ใช่ใช่
ไม่เหมือน
ว่าอันนั้น
ทำความรู้จักใช่ใช่ใช่
ตัวไหนสักตัวหนึ่ง
ครับจะเป็นลักษณะนี้เลยว่า
ใช่ ใช่ ใช่
ตัวพ่อพันธุ์เองเขาก็เลือกของเขาเหมือนกัน
ใช่
เงินอุทัยมั้งมันก็ไม่ขึ้นเออซีวิน
เหมือนอัศวินอัศวินอัศวินก็ไม่ขึ้นตอน
ครับ
เออ
นี้อัศวินทำไมทำแยกเพศไม่ได้เพราะมันไม่ยอมขึ้นนอกฝูงเลย
อืม
มันไปอยู่ที่มะขามเท่าฟาร์มแล้วเนี่ยเข้าไปอยู่3 เดือน แล้วไม่ยอมขึ้นเลยไม่
อื ม
อืมครับ
ยอมขึ้นตัวเมียที่
ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แปลกนะ
อ๋อ
แปลกแล้วก็
ครับ
อืม
แล้วมันประสบความสำเร็จด้วยมันก็เลย
ครับ มันน่าค้นหา
เออมันน่าค้นหา
มันมีสตอรี่
บอกหนึ่งในพันไม่ใช่หนึ่งในพันเลยดิหนึ่งในล้านคือที่ผมพูดถึงว่าเมื่อกี้เป็นข้อยกเว้นก็คือทำ
ที่แตกต่าง
ทั้งภาพรวมเนี่ยมันดาวลงทั้งหมด แต่ว่ามันจะมีบางฟาร์มที่ยังไปได้
ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ
มันมีสองอย่าง ถ้าเป็นเกษตรกร รายย่อย มีพื้นที่สักมีพื้นที่ที่ทำเป็นแปลงหญ้าเจียดพื้นที่เป็นแปลงหญ้าสัก3 ไร่ ก็ปลูกหญ้า
ผมมอง
แล้วก็เลี้ยง
เล็กตัวเดียว
หาพันธุกรรมดีๆมาเลี้ยงไปเนี่ยมันจะเป็นการสะสมทรัพย์
เลี้ยงไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ
อืมเลี้ยงไม่เยอะ
ครับ สเกลเล็กๆเลี้ยงได้ด้วยตนเอง
ใช้ระบบ ใช้ระบบไล่ทุ่งปราณีต
ไม่ต้องไล่ก็ได้
ไม่ต้องไล่ทุ่งก็ได้
ก็เป็นฟาร์มระบบฟาร์มมีแต่ว่ามีแปลงหญ้าอยู่ข้างๆก็เกี่ยวมาให้กิน
มีแปลงหญ้า อืม
วันๆก็ให้มันนอน มีน้ำให้ลง
อืม
ไม่มีน้ำให้ลงก็ฉีดก็ได้เพราะอย่างตอนนี้ ฟาร์มใหญ่ๆก็ไม่ให้ลงแล้วเพราะลงแล้วมันเน่ามันเน่าเสียแล้วผิวมันไม่สวยเขาก็
อ๋อ
อืม
ใช้ที่ฉีดน้ำเลยเหมือนที่เราทำครับ
อาบน้ำให้เขาอืม แต่ว่าการลงเนื่องจากเขาเป็นกระบือปักเนาะ การลงไปมันทำให้เขาได้แสดงพฤติกรรมตามธรร้มชาติ
โอ ยมันมีความสุขสูงมากมันจะดำไอ้นี่ดำทีละ2
เขาจะมีความสุข แล้วมันจะ
นาทีครึ่ง เนี่ยดำ2
อืม
นาทีครึ่ง มีความสุข
อืม
ครับ
ทั้งดำทั้งลงสปาโคลน
ครับ
อืม
เออ
เขาจะชอบสปาไอ้นี่ในชีวิตมันตอนมันอยู่ชลบุรีอ่ะมันก็นอนในปลัก
อ่า
นอนในปลักแบบนั่นเลยโผล่เฉพาะจมูกเนี่ย
อืม
เอ้ย
โผล่เฉพาะจมูกอย่างทั้งคืนเลยเขานอนอย่างนั้น
อืม
ที่บ้านบึง
โอ
อืม
ค้รับคือถ้าเกษตรกรที่จะทำก็คือเลี้ยงน้อย เหมือนดาบชายไออาจารย์นุดาบชาย เหมือนดาบชาย เนี่ย ไอ
นะครับ
เนี่ยกาฬสินธุ์นี่มีแล่นไปนี่ไหม ดาบชัยกมลาไสย
ค่ะ
แกก็เลี้ยงไม่กี่ตัวนะแกแต่ว่ามันเขาเป็นสายเก่าเพชรอุดรก็ขายตัวล้านสองล้านไปเลย
ที่เมื่อกี้ที่
อืม
ครับ
มีคนมาซื้ออยู่ครับ
ปลัดหนึ่งอย่างเงี้ยปลัดหนึ่งที่หนองบัวลำพูเงี้ยแกก็เป็นแกอยู่เทศบาล
จำนวนน้อย
ค่ะ
ก็
อืม
มีสัก6ตัวได้มั้ง6-7ตัวได้แต่ว่าเขา
เนาะแล้วก็เลี้ยงแบบปานีต
เลี้ยง ประณีตมากประณีตมากแล้วเพราะเขาสายพันธุ์มันก็จะเป็นสายพันธุ์
อ่า
หน่อเนื้อกษัตริย์อะ
นอเนื้อกษัตริย์
หน่อเนื้อกษัตริย์ก็คือมันไปจากลูกอีแม่นี้ของไอ้ตาเหมียนซึ่งจริงๆแล้วไอ้หน่อเนื้อกษัตริย์จริงๆอ่ะมันเขาขายไปหมดเลยนะ
เออ
เขาขายพวกทนความยั่วยวนไม่ไหวคนที่ยังถือไว้ดีๆอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกเฉพาะไอ้อาคมเซียนอาคมเนี่ยก็ยังมี
ลูกหนอนเนื้อเชื้อกษัตริย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นลูกใครนะเอาเป็นว่าถ้าเผื่อเป็นขยายความชัดๆเหมือนถ้าเป็นพระก็เป็นรุ่นหนึ่งอะ รุ่น
อืม
ใช่ใช่
อ๋อ
แรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่รุ่นแรก
แต่รุ่นสองรุ่นสามเนี่ยอาจจะมีนะแต่ว่า
อืม
ใช่ใช่
อืม
คอมเมนต์อะ
ใช่
เอาแบบเป็น original มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรจับต้องได้ทางเสพทางอารมณ์มากกว่า
อืม
อ๋อสิบทางอารมณ์เป็นรสนิยม
แล้วคนก็จะตาม หาอุ้ยสมเด็จรุ่น
ครับ
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ไหนกัน
อ๋อมัน feel นั้นเลยนะคะโอเค
feel นั้นเลยที่ยังคนที่ยังมีอำนาจซื้ออยู่ทุกวันนี้ก็คือคนที่มี
เออ
feel นั้นเลย
อ่า
ลูกอีเนี่ยอยู่ไหน
อ่า
แล้วก็ตามซื้อทุกราคา
อืม
5 ล้านก็ซื้อดูซื้อแม่ควายซื้อทำบ้าอะไรตัว5 ล้าน
คือพอจินตนาการมันไปนะพอมันไปเจอตัวจริงปั๊บเนี่ยมันคลิกกันเลยมันจะไม่มีทางแบบ ผิดหวัง
จะปิ๊งเลยครับ
รู้สึกว่าโอ้นี่แหละฉันจำแล้วฉันเจอแล้ว
นี่แหละนี่แหละอืม
เอาเรื่อง story ไอ้โก้เมืองเพชร
อ่าค่ะ
18 ล้านบาทเนี่ยที่ซื้อขายกันล่าสุดเนี่ยที่ไอ้พ่อเลี้ยงเจมันเนี่ย
อืม
ไอ้ก้าวเนี่ยก็น้องพี่เจ๋งเนี่ย ที่เพชรบุรีเนี่ยมันก็ซื้อจากไอ้กุ้งลาดยาว ควายตัวนี้ก็ออกจากไอ้ฟาร์มไอ้กุ้งมันซื้อกัน ที่มันก็ declare กันว่า1.6 ล้าน 1.5 ล้านอะไรแต่ผมว่าไม่ถึงหรอกก็ประมาณสัก8-9 แสน
ค่ะ
ซื้อจริงโก้เพชรเนี่ยออกไปก็ไปเลี้ยงมันก็เลี้ยงควายอยู่ไม่กี่ตัว เอาโก้เพชรให้พี่เจ๋งเล่าเรื่องไอ้ก้าวให้ฟัง
อ๋อ
อืม
จริงๆเขาเลี้ยงเองไม่กี่ตัวหรอกแต่ว่าเขาก็มีฝากผสมด้วย
อืม
ก็คือเป็นระบบ คล้ายๆระบบฟาร์มเนี่ยครับก็เป็นคอกแยกไป
ค่ะ
แต่จริงๆโก้เมืองเพชรมันก็ เป็นลูกของพันล้าน เป็นลูกของพันล้าน
ร้านก็คือไอ้ฉลามไอ้ฉลามนี่ก็คือ ไอ้ฉลามนี่มันเลี้ยงอยู่ที่สกลนครนี่เลี้ยงอยู่วาริชภูมิบ้านปะโหลนี่ ก็คือพี่ชายของบอรุ่งเรืองฟาร์มพี่ชายของพี่วินี่เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเลยควายตัวกระเปี้ย
ตอนนี้อยู่มาชาฟาร์มที่อุทัย
ดูมาชาฟาร์ม
ค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์คู่กันกับ บิ๊กอุทัยแล้วบิ๊กอุทัยพันล้านอันนี้พัน
อ่า
บิ๊กอุทัย
ล้านนี่ก็เป็นพ่อของโก้เมืองเพชรเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้โก้เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ ช่วงคือพูดง่ายว่าเขาก็เข้างานประกวดตรงเวลาเนาะหมายถึงว่ามาถึงมันตัวมันก็กำลังจะส่งพอดีแหละ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้พอหลังๆมาพอมันโตขึ้นมันก็ยิ่งสวยไปใหญ่เขาก็ใหญ่เพราะว่าเขาก็ใหญ่ใหญ่ได้พ่อเขา
อืม ค่ะ
ผิวก็สวย กลายเป็นว่าก็เลยกลายเป็นถ้าพอพูดถึงควายเผือกตอนนี้ก็มีแก้วฟ้ากับนี่แหละ
อ๋อ
โก้เมืองเพชรไม่ใช่โก้เมืองเพชรแล้วเป็นโก้พระนครหรืออะไรสักอย่างเขาเปลี่ยนเพราะว่าพ่อเลี้ยงเจซื้อไปแล้วเขาก็มาอยู่ที่ปทุมธานี
โอ้พระนคร <chuckles> ค่ะ
เป็นควายที่น่าจะมีชื่อเสียงสุดแล้วมั้งเป็นควายตัวแรกที่ไปทำเนียบรัฐบาล
โอ้
<laughs> นะเขาก็ไปโชว์
<chuckles>
ไปถ่ายกับท่านเศรษฐาเนี่ย
ไปเล่น
ท่านเศรษฐา
เออ
ไปเล่นน้ำทะเลด้วย
<chuckles>
เจเป็นลูก
เล่นน้ำทะเลเล่นตั้งแต่อยู่เพชรบุรีแล้วฮะ
อ๋อ
ก้าวเขาก็จะเอาขึ้นรถแล้วก็ไปลงน้ำทะเลตั้งแต่อยู่เพชรบุรีแล้ว
เออ ดีเลย
ก็นี่ก็คือน้องนุ่งลูกหลานกันทั้งนั้นน่ะแต่ว่าฟาร์มนี้ไม่เคยไปสนามนะ
ค่ะ อืมคุณพ่อไม่ส่งประกวดเหรอคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ทำไมเหรอคะขออนุญาตถามได้หรือเปล่า
เราทำ มันใครจะไปทำงานไอ้นี่ก็ไอ้นี่อยู่กรุงเทพพ่อก็อยู่กรุงเทพ
อ๋อ <chuckles> อ๋อ อ๋อ
ผมก็เกษียณแล้วผมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพผมเพิ่งมาอยู่ฟาร์มจริงๆมาเลี้ยงเต็มตัวเนี่ยไม่ถึงปีหนึ่งพอดี
อ๋อ
การไปสนามนี่มันคือทักษะมันคือการ train แม้แต่คนไปดูแลควายด้วยแม้แต่
ใช่ใช่ คนจูงมือน้ำ
การทำบูธทำอะไรอยู่มือน้ำทุกอย่าง
เออ
ทีนี้ถามว่าไอ้ตัวเราไม่ได้ถูก train มาอย่างนั้น
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้มีคนแบบว่าจะแบบพอจะรู้ว่าโอ้ตัวนี้มันพอที่จะโชว์ได้คืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อน ไอ้งานประกวดเนี่ย จริงๆมันเป็นเหมือนกันทั่วโลก เกษตรกรเนี่ยเขาอยากโชว์ผลิตผลเขา อย่างอยู่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีงานประกวด เกษตรที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยชื่อว่า Iowa State Fair
ไอว่าสเตทแฟร์
โอ้ไอโอวา
Iowa State Fair เนี่ยถ้าจะเล่าให้ฟังก็คือสนาม สุพัชราไสยประมาณสัก 5-6 สนาม
อืม
ทุก
จากที่ไหนดีมอยเหรอ
อยู่
จะที่ดีมอย
อืม
จะอยู่ดีมอย
อยู่ที่ไหนน้องแจง
อยู่เมืองดีมอยฮะดีมอยรัฐไอโอวาประเทศสหรัฐอเมริกา
ดีมอยไอว่า
อืม
ทุกปีเนี่ยทั่วโลกเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยเขาก็จะไปโชว์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
เราเคยเห็นในคลิปอยู่นะ
พืช
ใช่ใช่อยู่ในโดมไหม
เป็นเรื่องสัตว์
ค่ะ
ดิ
เป็นเรื่องของเครื่องจักร
อา
อืม
ทีนี้เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยอ่ะเราบอกว่าผมปลูกฟักทอง ได้ลูกใหญ่เท่าคนเลยผม
ไปโชว์
ไปโชว์ผมได้วัวตัวเนี้ย สวยมากเป็นเนื้อดีมากผมก็ไปโชว์มีแกะมีแพะโชว์หมด
สวยมาก ค่ะ
ทีนี้เหมือนกันครับ ลักษณะของเกษตรกรบ้านเรา มีอะไรก็ต้องไปโชว์งานประกวดก็เช่นกัน
อา
ไปโชว์มันก็ต้องมั่นใจว่ามันน่าโชว์
อา
ทีเนี้ยเผอิญว่าเราไม่ได้ถูก train มาอย่างนั้นว่า เอ้ยมันจะทำยังไงมันจะน่าโชว์เพราะว่าเราไม่ได้มือน้ำเราก็คือเลี้ยง เราคือเลี้ยง
เลี้ยง ตามธรรมชาติตามสเต็ปของเราอืม
ตาม พันธุกรรมของมันตามพันธุกรรมของมันตามกิจวัตรที่ควายที่ควรจะเป็นแต่ว่าตรงนั้นน่ะมันจะเป็นกับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งถามว่าโชว์ได้ไหมก็โชว์ได้แต่ว่ามันอาจจะเขาเรียกอะไรไม่สวยเหมือนคนอื่นที่เขา
อ้อ อ๋อเพราะว่า
แต่งตัวมาดี
เขามีกระบวนการเนาะ
ใช่
ก่อนประกวดเขาต้องมีกระบวนการเลี้ยงกระบวนการฝึก
เขาทำงาน backward เลย
กระบวนกัน
เออเขา work backward เลยเหมือนเขาว่าเขารู้แล้วอีก3
ทำตัว
เดือนจะไปเนี่ยวันเนี้ยเขาต้อง
เขาดาวเลยว่า
ให้อาหารเท่าไหร่ยังไงต้องขุนมัน
ต้องเดินเท่าไหร่
เหมือนเราเรียกว่า
ยังไงเออ
ต้องออกกำลังกายเท่าไหร่
ทำตัว ทำตัว
เออ
แต่งตัว
ก็ทำตัวทำตัวแต่ง
แต่งตัวแล้ว
แต่ง
ทำตัว
ครับแต่ง
ตัว
ต้องโพสท่า
ตัว
ทำตัวใช่ใช่ใช่
ต้องอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ใช่
ถามว่าเราเคยไปไหมเราก็เคยไปนะแต่ว่าเราไม่ได้เอาเข้าประกวดเราไปโชว์ไปช่วยเขาเพราะว่าสนามเขาอยู่ใกล้ๆนี้เองปีตั้งไงจานุ
อ๋อ อืม
ใช่ครับ
ที่ตรง
อยู่โรงเรียนอะไร
อยู่โรงเรียนเตรียมอุดม
ครับเตรียมอุดม
เตรียมพัฒนาการ
แต่ว่าลูกฟาร์มลูกควายเราเนี่ยไปได้แชมป์อยู่ในสนาม
ใช่ ก็คือว่าเราปั้นไม่เป็นให้คนอื่นไปปั้นเถอะแต่ว่าซื้อวัตถุดิบจากเราเนี่ยไปปั้นเองนะแล้วก็ไปเดินเองเออจะ
อืม
position ตัวเองอย่างนั้นมากกว่า
เราขายไป 400,000
อ๋อ
เป็นต้นน้ำอาจารย์เป็นควายที่
เขา เป็นต้นน้ำ
ต้นน้ำ
ส่
แล้วก็
งให้ฟาร์มอื่นไป
เขาเอาไปปั้นอยู่ 8-9 เดือนมั้งเขาขาย1.6
ปั้นต่อ
ล้าน
เออแสดงว่าพอมาถึงจุดเนี้ย แสดงว่าตัวproduct ของที่นี่อ่ะ positioning ตัวเองว่าไม่ได้ทำเพื่อไปประกวด
ใช่ใช่ใช่เป็น
ต้นน้ำ
เป็นต้นน้ำหมายถึงวัว
ต้นน้ำ เป็น breeding farm
เออ
อืม
เป็นพันธุ์ที่สามารถเอาไปทำ
ใช่ใช่
เรื่องงานประกวดต่อก็ได้ไป
ใช่ใช่ใช่หรือจะไป
ใช่
ทำพันธุ์ก็ได้อย่างนี้ใช่
เลี้ยงเป็น
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
เป็นแม่หลัก
แม่พันธุ์
พ่อหรือแม่
ของ
อ
ก็ได้
พ่อหรือแม่ขอืงควายงาม
ม
จริงๆมันก็มีอย่างกรณีที่ว่าเนี่ยโพทอง
อืม
โพทองเป็นลูกแก้วฟ้าดันเป็นตัวเป็นสีดำสีดำนี่ก็โอ้
ลูก
เป็นที่ต้องการ
ลูกแก้วฟ้าสีดำเป็นที่ต้องการแล้วก็มันมีความแตกต่างเพราะว่าพ่อมันเป็นเผือก
อืม
นี่เรามีลูกคอกของเราเนี่ยเป็นตัวเมียและสีดำ
อ๋อ
ก็ให้ลูกดี
ตอนนั้นลูกค้าอยู่หนองคายซื้อไป
อืม
เจ้าขุนทองฟาร์ม ซื้อไปแต่ครั้นี้เขาก็บอกว่าสนามแรกมันได้ที่สี่มาที่สองแล้วไปได้ที่หนึ่งอยู่สนามอุทัย
อืม
เอออันนั้นน่าภูมิใจมากนั่นก็คือเลือดเนื้อเชื้อไข
ค่ะ
สุรินทร์
ของที่นี่
ของที่นี่เลย
สุรินทร์
อืม
นะ
อุทัยหนองคาย
เออ ครับ
ได้สามแชมป์แล้วมันก็สุดท้ายมันก็เลยขายไป1.6 ล้าน มันบอกโอ้มันก็ดีนะไอ้กระทิงบอกเลย